สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้ยังเพียง เข้าป่าหาเห็ด หมู่บ้านไป เห็นเห็ดอีหยังนี่ เห็ดเผิงเห็ดเผิงก็ดอกสีขาว ต้องเอาไปเบิ่ง นั่นไหม อ๋อ มื้อนี้เข้าป่าเจ็บเห็ดค่ะหมู่บ้านไป ไปไปวัด ไปทำบุญ แต่วันนี้มาหาเห็ด มันบานเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ ลุ้นกันไปค่ะ เอามาเรื่อยๆกับ พ่อเห็ดเด้พี่น้อง แต่น้องพิมพ์พ่อเห็ดค่ะนี่ เนี่ย เห็ดละโงกขาวค่ะ เห็ดละโงกขาวดอกงามๆเลยพี่น้อง ส่วนอะไรเฮา ก็ไม่เห็น เห็ดละโงกขาวจ้า โอ้ยอยู่ผู้เดียวก็อยู่เป็นติ ถึงโอ้ย หาเคลียร์เบิ่งกันนะ เอาก็สิมีดอกเดียวเนาะ อาจะเอ เห็ดปวกค่ะพี่น้อง รู้ไหมเห็ดปวก โอ้ย เห็ดเพิงค่ะเห็ดเพิง เห็ดเพิงแบบนี้แซ่บ ดอกหนึ่ง เพิง อีกแล้วค่ะพี่น้องเห็ดปวก เห็ดปวกค่ะเห็ดปวก โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง ดอกที่สอง อ๋อก็สิมีสองดอก เป็นพอเป็นมุมเป็นก้อนไหม สองดอก ไข่เห็ดละโงกด้วยค่ะพี่น้อง ชีดนี่ ไข่เห็ดละโงก เอ๋ เห็ดได้นี่พี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวกตาบติ แม่นบ่ โอ้ย แม่นบ่แม่นก็งัดก่อนล่ะงัด ได้บ่ ว้าว แม่นอีหลีพี่น้อง <laughs> โอ้ดูสิในไข่ นี่เด้ เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ดอกหนึ่งงามๆ